นี่พี่ทำโอจริงหรือเปล่า
พี่ทำงานก็เหนื่อยพออยู่แล้วนะกลับบ้านมาต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกบอกเลยนะ ไร้สาระมากเลย
พี่เบน เมื่อไหร่พี่เบนจะกลับมาเนี่ย กลับมาแล้วเหรอ ทำไมวันนี้กลับบ้านดึกจังอะ
ก็พี่ทำโอทีที่บริษัทไง
นี่พี่ทำโอจริงหรือเปล่า
ถ้าไม่เชื่อใจกันแบบนี้นะพรุ่งนี้ไปทำงานกับพี่เลยไหมล่ะ
ก็พี่เคยทำให้หนูไม่ไว้ใจอะ
พี่ทำงานก็เหนื่อยพออยู่แล้วนะกลับบ้านมาต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกบอกเลยนะ ไร้สาระมากเลย
พี่เบน
อะไรอีกเนี่ยก็บอกแล้วไงว่าอยู่กับเพื่อนอ่ะ
แล้วมีเพื่อนผู้หญิงไหม
มีแต่ผู้ชายเนี่ยจะมาดูปะ พี่ไม่ใช่โจรนะเว้ย จะมาเช็คอะไรขนาดนั้น แค่นี้แหละ น่าเบื่อจริงๆเลย
อืม
พวกผู้หญิงที่ชอบเช็คเฟซเช็คไลน์เช็ค ไอ จี แม่งเช็คทุกอย่างเช็คทุกวัน เหมือนมีแฟนเป็นผู้คุมอะ แล้วกูเป็นนักโทษอะไรอย่างเงี้ย
เออ
น่าเบื่อว่ะไม่รู้จะทนได้อีกนานเท่าไหร่
นี่ไอ้เบนซ์ ความจริงเนี่ยกูอิจฉามึงนะเว้ย
อิจฉากู
อืม
นี่มึงล้อเล่นป่ะเนี่ย ชีวิตที่ไม่มีความเป็นอิสระนี่นะมันน่าอิจฉาตรงไหนวะ
เมื่อก่อนกูเคยมีแฟนคนหนึ่งอะ เธอไม่เคยเช็คมือถือกูเลย ไม่เคยถามกูว่า กูจะไปไหนกับใคร หรือว่ากูจะกลับกี่โมงอะ
กลับมาแล้วเหรอคะ เหนื่อยไหม
อืมเหนื่อยนะ แล้ว นี่ยังไม่นอนอีกเหรอ
ก็ว่าจะนอนแล้วค่ะ เดี๋ยวดูตอนนี้จบก็ว่าจะไปอาบน้ำแล้ว พี่ไปอาบก่อนเถอะ อุ๊ย ใครจับตัวพระเอกไว้ <laughs> อุ้ยพระเอกหล่อมากเลยอะ นี่กระเป๋าใบนี้สวยอะ
เออที่รัก เดี๋ยววันนี้จะไปเที่ยวหน่อยนะกลับดึกหน่อย
ค่ะ อุ้ยแต่ว่าทำไมแพงจังเลยอะ
ไปแล้วนะ
กดสั่ง
ไปมาเชฟหมดแก้วเว้ย
แก้วเว้ย
อืม
รสชาติใช้ได้จริงว่ะเฮ้ยสารกูถามก่อนเด้
อืม
ทำไมทุกครั้งที่มึงกินเบียร์กับกูเนี่ย
อืม
เมียไม่เคยโทรตามเลยวะ
อ่า
กูเลยอิจฉามึงจริงๆไง
เชฟกูเนี่ยมี power เว้ย รู้เปล่ากูอะเป็นใคร
เป็นใคร
คนเหนือเมียเว้ย ง่ายมา
มาชน เฮ้ย ว่าอะไร บอกเคล็ดลับกูหน่อยเดี๋ยว
หืม
ห้าจานกูอยากเป็นคนเหนือเมียบ้างอ่ะ
<laughs> เช ของแบบเนี้ย มันมีค่าครูอ่ะ อ่าค่าครู
โอเค งั้นเบียร์วันนี้
อืม
ที่บัญชีกูแล้วกัน
เจ๊มันจะพอเหรอสามขวดเองนะเว้ยเพื่อน
เฮ้ย วันนี้เท่าไหร่สั่งเต็มที่เลยเดี๋ยวกูจ่ายเองเอาไปแก้วเย้
เจ๊จน ชื่นกูจริงๆเลย อืม
เฮ้ยซันซันซัน
หืม
นั่นไม่ใช่แฟนมึงเหรอวะ
อะไรของมึงวะ
มึงไง มาผู้ชายคนอื่นด้วยอ่ะ เฮ้ย มีกอดกันด้วยอ่ะ หอมกันด้วย โห
ดูจากภายนอกนะ ชีวิตกูอะ มีอิสระมาก แต่กูไม่มีความสุขเลยวะ
แฟนมึงเข้าใจมึงขนาดเนี้ย มึงไม่มีความสุขได้ไงวะ
เพราะเธอไม่เคยรักกูเลยไง เธอเลยไม่แคร์ เธอไม่สนใจว่า กูจะไปไหนกับใคร หรือกูจะรู้สึกยังไง นี่เบนซ์ ตราบใดที่แฟนมึงนะ ยังใส่ใจมึงอยู่ ยังคอยบ่นมึง และเธอไม่ไปไหนเนี่ย มึงจงรู้ไว้นะ ว่าเธอ รักมึงมากๆ ทีเนี้ย มึงเข้าใจหรือยัง ว่าชีวิตมึงเนี่ย น่าอิจฉากว่ากูตรงไหน
ที่รัก ทำอะไรอยู่คะ
นี่พี่เป็นอะไรเนี่ย
เป็นคนที่รักเธอไง <laughs> เปล่า ก็เราไม่ได้ออกไปกินนอกบ้านนานแล้วอะ ไปร้านโปรดที่หนูชอบกัน
ไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า
เปล่า ไป ไป